สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องแห่งธรรมะและปัญญาชีวิต วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ บาปกรรมใดหาเงินได้แต่ไม่รวย ทำไมบางคนหาเงินเก่ง ทำงานหนักแต่กลับไม่มีเหลือ เงินหาย เงินรั่ว หรือเจอแต่ปัญหาการเงินซ้ำซาก คำตอบอาจอยู่ในบ่วงกรรมที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน หาเงินได้แต่เก็บไม่อยู่ เพราะกรรมจากการเบียดเบียน หลายคนหาเงินเก่ง ไม่ขาดรายได้ แต่พอถึงสิ้นเดือนกลับไม่เหลืออะไรเลย ทั้งที่ไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือย บางคนถึงขั้นต้องหยิบยืม หรือมีเหตุให้ต้องเสียเงินอยู่เสมอ เช่น รถเสีย บ้านพัง เจ็บป่วย เป็นต้น ซึ่งเหล่านี้อาจเป็นผลของกรรมจากการเบียดเบียนในอดีตชาติ หรือแม้แต่ในชาตินี้เอง กรรมจากการเบียดเบียนหมายถึง การเคยเอาเปรียบคนอื่น ไม่ว่าโดยตั้งใจหรือไม่ ตั้งแต่การโกงเงิน เลี่ยงหนี้ บังคับผู้อื่นให้เสียผลประโยชน์ ไปจนถึงการใช้แรงงานคนโดยไม่เป็นธรรม แม้แต่การดูหมิ่นเหยียดหยามคนจน หรือหัวเราะเยาะความลำบากของผู้อื่น ก็ล้วนสร้างแรงกรรมที่สะท้อนกลับมาในรูปแบบของความพร่องด้านการเงิน กรรมนี้ส่งผลให้เมื่อหาเงินมาได้ เงินนั้นจะรั่วไหลไปในรูปแบบต่างๆ เช่น เจอคนมายืมแล้วไม่คืน เสียเงินกับค่าปรับ ค่าซ่อม หรือเจอเหตุที่ต้องใช้เงินแบบไม่จำเป็นอยู่เสมอ ทางแก้ไข มันให้ทานด้วยใจบริสุทธิ์ โดยเฉพาะทานเพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ของผู้อื่น มันสวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรที่เราอาจเคยเบียดเบียนเขาไว้ และตั้งใจใช้เงินอย่างมีสติทุกครั้ง หาเงินได้มาก แต่หมดกับสิ่งไม่จำเป็น เพราะเคยใช้เงินในทางที่ผิดธรรม อีกหนึ่งบาปกรรมที่ทำให้ไม่รวย แม้หาเงินได้ดีคือ กรรมจากการใช้เงินในทางที่ผิดธรรม เช่น การพนัน การเที่ยวกลางคืน ใช้เงินเพื่อสนับสนุนอบายมุข หรือสนับสนุนการเบียดเบียน เช่น จ่ายเงินเพื่อฆ่าสัตว์ หรือทำลายสิ่งแวดล้อม กรรมจากการใช้เงินผิดธรรม ส่งผลให้ต่อให้มีรายได้เข้ามามากเท่าไหร่ ก็จะถูกดึงดูดเข้าสู่ทางเสียเงินโดยไม่รู้ตัว เช่น ลงทุนผิดพลาด ซื้อลอตเตอรี่ทุกงวดแต่ไม่เคยถูก ซื้อของแพงโดยไม่จำเป็น หรือถูกหลอกให้เสียเงินแบบไม่น่าเชื่อ กรรมอีกประเภทที่ใกล้เคียงกันคือ การใช้เงินอย่างไม่มีเป้าหมาย ไม่รู้จักพอ มาจากการเคยส่งเสริมให้ผู้อื่นลุ่มหลงวัตถุ ปลุกปั่นให้คนใช้เงินเกินตัว หรือขายของเกินจริง ทำให้ผู้คนเดือดร้อน ทางแก้ไข มันถวายสังฆทานด้วยทรัพย์ที่ได้มาอย่างบริสุทธิ์ ปฏิเสธสิ่งยั่วยุที่ทำให้ใช้เงินเกินความจำเป็น เจริญสติขณะใช้เงินและตั้งปณิธานใช้เงินเพื่อความดีเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นบ้าง ขยันทำงานหนักแต่ไม่เจริญเพราะไม่รู้จักแบ่งปัน บางคนทำงานวันละสิบสองชั่วโมงมีรายได้ดีแต่สุดท้ายชีวิตไม่ก้าวหน้าไม่เหลือเก็บไม่มีบ้านไม่มีหลักทรัพย์ นี่อาจเป็นผลของกรรมจากการตระหนี่ถี่เหนียวไม่แบ่งปันไม่ให้ทานแม้เล็กน้อย แม้จะหาเงินได้แต่พลังแห่งความตระหนี่ ทำให้เงินที่ได้มาไร้บุญหนุนขาดพลังแห่งการหมุนเวียน ในโลกของธรรมะ เงินทองที่ไม่หมุนเวียนไม่ก่อประโยชน์ย่อมอับเฉาไม่มีความเจริญงอกงาม อีกหนึ่งกรรมที่เกี่ยวข้องคือ การดูถูกคนที่ไม่มีทำให้ในชาตินี้หรือชาติหน้าต้องเผชิญกับความรู้สึกว่า มีเงินแต่ไม่มีความสุข หรือโดนการออกจากโอกาสใหญ่ๆทางการเงิน ทางแก้ไข ฝึกให้ทานประจำสม่ำเสมอ แม้เพียงเล็กน้อย สนับสนุนเด็ก คนชราหรือผู้มีรายได้น้อยโดยไม่หวังผลตอบแทน แบ่งเงินจากรายได้มาช่วยเหลือสังคมให้เกิดการหมุนเวียนของบุญ
หาเงินเก่งแต่มีหนี้ตลอดเพราะกรรมจากการโกง นี่คือหนึ่งในกรรมที่รุนแรงและส่งผลหนักในเรื่องการเงิน คือกรรมจากการโกงหรือยักยอกทรัพย์ของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการโกงเล็กๆ หรือใหญ่ การเอาของคนอื่นโดยไม่บอก การแอบใช้สิ่งของที่ไม่ใช่ของเรา หรือแม้แต่การยืมเงินแล้วไม่คืน กรรมนี้ส่งผลให้ในชาตินี้ เงินที่หาได้จะเหมือนต้องเอาไปใช้หนี้กรรมเก่า มีเหตุให้ต้องเป็นหนี้ไม่รู้จบ ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด หรือหนี้ที่ไม่ได้ก่อก็ต้องรับผิด เช่น รับประกันคนแล้วเขาหนีหนี้ บางคนแม้ไม่เคยโกง แต่เคยรู้เห็นเป็นใจกับคนโกง หรือได้ประโยชน์จากเงินที่ไม่บริสุทธิ์ เช่น ได้ค่าคอมจากธุรกิจผิดศีลธรรม กรรมก็สามารถตามได้เช่นกัน ทางแก้ไข ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรโดยตั้งจิตแน่วแน่ ตั้งปณิธานว่า ขอให้เงินทุกบาทที่ได้มาในวันนี้ เป็นเงินที่บริสุทธิ์และเป็นธรรม ทำบุญด้วยทรัพย์ที่สะอาดไม่หวังสิ่งตอบแทน หาเงินง่ายแต่เงินหมดไว เพราะบาปจากการค้ากรรม คนที่หาเงินง่ายมักหลงคิดว่าตนมีบุญเก่า แต่ถ้าเงินนั้นหายเร็ว หรืออยู่ไม่นาน อาจเป็นผลจากเคยทำธุรกิจหรืออาชีพที่ก่อกรรม เช่น ขายของหลอกลวง ค้าสัตว์ ค้ามนุษย์ ค้ายาเสพติด ค้าประเวณี หรือแม้แต่การขายความทุกข์ของผู้อื่นเป็นรายได้ของตัวเอง บาปนี้รุนแรงเพราะเป็นกรรมที่ได้ประโยชน์บนความเจ็บปวดของคนอื่น ทำให้แม้ได้เงินเร็ว แต่ชีวิตกลับว่างเปล่า ขาดความมั่นคง มีโอกาสสูงที่จะล้มละลาย เสียชื่อ หรือเกิดเหตุพลิกผันทางการเงินแบบไม่ทันตั้งตัว ทางแก้ไข หยุดเกี่ยวข้องกับรายได้ที่มาจากบาป แม้จะดูไม่ผิดกฎหมายก็ตาม มันทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการปลดปล่อย เช่น ไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยปลา ช่วยเหลือเหยื่อที่เคยเดือดร้อนจากธุรกิจลักษณะนี้ เพื่อเปลี่ยนแรงกรรม เงินมาทีไรเจอเหตุให้เสีย เพราะกรรมจากความโลภ คนที่เงินมาปุ๊บ แต่ก็มีเหตุให้ต้องจ่าย เช่น คดีความ ความเจ็บป่วย การสูญเสีย มักเกิดจากกรรมโลภแบบไม่รู้จักพอในอดีต อาจเคยเอาเปรียบผู้อื่นเพื่อให้ได้มากขึ้น หรือเคยไม่รู้จักพอจนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ความโลภที่ไม่พอดี มักดึงดูดเรื่องที่ให้สูญเสียเพื่อชดใช้ในแบบที่ไม่ทันตั้งตัว เช่น เซ็นสัญญาโดยไม่อ่านดีๆ แล้วโดนปรับ เสียเงินเพราะพลาดนิดเดียวเป็นต้น บางกรณีคือกรรมอยากได้โดยไม่อยากให้ เช่นรอรับมรดก รอหวังฟลุก แต่ไม่เคยให้ใคร ทำให้เงินที่ได้มาเหมือนจะดี แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน ทางแก้ไข เจริญเมตตาและฝึกอยากรู้จักพอ ทำบุญด้วยของที่รักและหวงเพื่อดับโลภะ ฝึกเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับโดยไม่หวังผล สุดท้ายนี้สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่หาเงินให้เก่ง แต่คือการมีปัญญาและบุญในการรักษาทรัพย์ ถ้าเราเข้าใจบาปกรรมที่อาจตามมา ก็จะรู้จักปรับวิถีชีวิตให้ถูกต้องตามธรรม หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สาธุครับ